มาถึงประเด็นร้อนต่อไปที่ครับจากเรื่องราวของข่าวชาวบ้านเมื่อสักครู่นะครับ มาอีกเรื่องหนึ่งเป็นแวดวงของทางด้านการศึกษา ตอนนี้ต้องยอมรับว่าหลังจากที่โควิด สิบเก้า ระบาดนะครับ การศึกษาได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากครับ การเรียนการสอนทำอย่างไร ก็จะมีการเรียน ด้วยกันหลายรูปแบบนะครับ คือ หนึ่ง การเรียนออนไซต์ก็คือเรียนในห้องเรียน สอง คือการเรียนออนไลน์ และก็ สาม ก็คือการเรียน on demand สี่ การเรียน on hand ครับ นี่มีด้วยกัน สี่ รูปแบบ ทั้งเรียนออนไลน์ onsite onsite คือเรียนในห้องเรียนนะครับ ส่วน ออนไลน์นี่ก็คือเรียนผ่านมือถือ และก็มี on demand นี่ผ่านทางด้านเว็บไซต์นะครับ ทางด้านเว็บไซต์ผ่านทางด้านดาวเทียม ส่วน on hand คือส่งเป็นใบงานส่งถึงที่ครับ และก็แน่นอนนะครับ การเรียนอย่างนี้ครับ ก็จะสร้างความปั่นป่วนทั้งครูและก็ผู้เรียนครับ ผู้เรียนบางคนก็พร้อม บางคนก็ไม่พร้อม ครูบางคนก็ยังไม่คุ้นเคยกับการถ่ายทอดสดนะครับ ก็ต้องมาเรียนรู้ ก็ต้องปรับตัวพอสมควรครับ ทางด้าน Manager ออนไลน์เขาเองก็เลยไปพูดคุยกับทางด้านฝ่ายผู้บริหารสถานศึกษาครับ และก็นักเรียนต่างๆนะครับ พบว่าการเรียนออนไลน์นี่ครับ น่าเป็นห่วง เพราะว่านักเรียนจะถูกบีบออกนอกระบบการศึกษามากขึ้นครับ นะฮะ เนื่องจากว่าความไม่พร้อมครับ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์เขามีโอกาสได้ไปพูดคุยกับผู้บริหารของโรงเรียนสารคามพิทยาคมนะครับ จังหวัดมหาสารคาม เผยสถานการณ์ปัญหาโรคโควิด สิบเก้า นะครับ นักเรียนต้องออกจากระบบมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อเรียนออนไลน์ เนื่องจากว่าครอบครัวมีกำลังทรัพย์ไม่พอที่จะสนับสนุนอุปกรณ์เครื่องมือเพื่อใช้ในการเรียน แนะ ใช้บริการเว็บไซต์ Thailand Learning ครับ เป็นตัวช่วยเพื่อให้เรียนรู้ได้เท่าทัน และก็จะเป็นการศึกษาตลอดชีวิตด้วยครับ เราไปดูกันนะครับ ท่านผอ.นะฮะ นี่ ท่านผอ.นิพนธ์ยศดาครับ ผู้ในการโรงเรียนสารคามพิทยาคม จังหวัดมหาสารคามครับ คือท่านนี้ครับ เนี่ย ท่านนี้ครับ เนี่ย น่า น่าที่จะเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดของมหาสารคามนะครับ นายนิพนธ์ยศดานะครับ ผู้ในการโรงเรียนสารคามพิทยาคมจังหวัดมหาสารคามเปิดเผยบอกว่าตลอดระยะเวลา สอง ปีที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะครับ ได้ส่งผลกระทบกับนักเรียนในภาคอีสานหรือว่าเด็กทั่วประเทศหลายด้านครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน ซึ่งได้เปลี่ยนจากระบบ เปลี่ยนจากการเรียนแบบออนไซต์คือเรียนในห้องเรียนมาเป็นรูปแบบการเรียนแบบออนไลน์ เด็กนักเรียนไม่ต้องเดินทางไปโรงเรียนในฐานะที่ตนเป็นผู้บริหารของโรงเรียนพบว่ามีปัญหาอยู่ สาม ประเด็นหลักที่น่าสนใจครับ หนึ่งก็คือกรณีที่นักเรียนกับผู้ปกครอง กรณีของนักเรียนกับผู้ปกครองผู้ปกครองนะครับ พบว่ามีเด็กจำนวนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่จะต้องออกจากระบบไป เพราะว่ามีปัญหา ไม่สามารถที่จะเข้าถึงอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ได้ รวมถึงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ หรือว่ามือถือพวกสมาร์ทโฟน เมื่อสอบถามผู้ปกครองหลายรายก็ได้รับคำตอบว่าไม่มีรายได้ครับ ทำให้ไม่มีเงินไปเติมค่าเน็ต ให้แก่ลูกหลานได้บ่อยๆ บางครอบครัวก็มีมือถือสมาร์ทโฟน ใช้เพียงแค่เครื่องเดียว แต่ว่ามีลูกอยู่ในวัยเรียนมากกว่า หนึ่ง คนครับ จึงเป็นเรื่องที่ลำบากครับ ซึ่งปัญหาเหล่านี้ทางโรงเรียนได้พยายามหาทางแก้ไขด้วยการจัดซื้อให้นักเรียน แต่ก็ติดขัดในเรื่องของกฎระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการครับ รวมถึงการอนุญาตให้นักเรียนเข้ามาใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในโรงเรียน แต่ก็มีปัญหาเรื่องราวของความปลอดภัย และก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง จึงทำให้เด็กนักเรียนมีปัญหาดังกล่าวต้องออกไปจากระบบโดยปริยายอย่างน่าเสียดายครับ นั่นคือปัญหาที่กระทบต่อนักเรียนและก็ผู้ปกครองนะครับ ส่วนครูและก็อาจารย์ผู้สอนที่นี่ครับ ก็ขาดความรู้และก็ทักษะการสอนผ่านอุปกรณ์ออนไลน์ครับ จึงทำให้เป็นเรื่องยาก เพราะว่าไม่คุ้นเคย เพราะว่าครูส่วนใหญ่ของบ้านเราก็เป็น Talk and Chalk นะฮะ Talk and Chalk ก็คือสอนและก็ใช้ชอล์กใช้กระดานดำ ทีนี้พอเป็นอย่างนี้ก็สุดท้ายก็ได้ได้เพียงแค่การสั่งให้เด็กทำการบ้านส่งครับ โดยไม่มีการอธิบายรายละเอียดอย่างลึกซึ้งครับ นี่ครูที่ปรับตัวไม่ได้นะครับ ครูที่เรียกว่าเป็นครูยุคอนาล็อกครับ Talk and Chalk พอมาเจอการสอนแบบ ดิจิทัลนะครับ ก็เลยไปไม่เป็นเลยครับ ก็เลยสั่งเพียงแค่ว่าให้เด็กส่งการบ้าน ไม่มีการอธิบายเพิ่มเติม ทีนี้ผลกระทบที่สามคือต่อหน่วยงานต้นสังกัดหรือว่ากระทรวง คิดไม่ทันในเรื่องของการบริหารจัดการครับ โดยเฉพาะเรื่องของกฎระเบียบของการจัดซื้อพัสดุที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไข เพื่อที่จะได้สามารถนำเงินนี้ไปซื้ออุปกรณ์ให้แก่นักเรียนได้ทันท่วงทีครับ นะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับ ทางด้านท่านผอ.นิพนธ์เองก็บอกว่าจากปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ปัจจุบันนี้ครับ ทางโรงเรียนได้มีการส่งเสริมช่องทางช่องทางของการเรียนรู้ใหม่ คือแนะนำครับ ให้นักเรียนนี้เข้าไปที่เว็บไซต์ ไทยแลนด์เลิร์นนิง ดอท โอ อาร์ จี นะฮะ นี่ท่านผอ.แนะนำนะครับ ให้เข้าไปที่ เว็บไซต์ เว็บไซต์นะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์เลิร์นนิง ดอท โอ อาร์ จี ครับ ซึ่งก็จะเป็นแพลตฟอร์มรวบรวมแหล่งเรียนรู้ออนไลน์จากทั่วโลก ซึ่งทางมูลนิธิเอเชียประจำประเทศไทยร่วมกับสถานทูตออสเตรเลียได้จัดทำและก็พัฒนาขึ้น และก็สามารถใช้งานได้ถึงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแข่งกับ เซเว่น อีเลฟเว่น เลยครับ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แต่ว่าก็เป็นการใช้งานผ่านทางด้านโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ ท่านผอ.บอกว่าที่ผ่านมาครับ ที่ผ่านมาพบว่านักเรียนมีการตอบรับเป็นอย่างดีครับ มีการตอบรับเป็นอย่างดี ทางคุณครูเองก็พอใจครับ คุณครูนะฮะก็พอใจ ตัวคุณครูเองก็พอใจเพราะว่ามีการแบ่งระดับและก็สามารถนำมาประยุกต์ประกอบในกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องได้ครับ ที่ตัวเองสอนได้โดยสิ่งที่อยากจะให้เพิ่มเติมก็คือเนื้อหาในห้าวิชาหลักก็ได้แก่คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์สังคมภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ และก็เป็นภาษาเป็นวิชาหลักที่เด็กไทยต้องใช้เพื่อที่จะใช้สอบในการเข้าสู่ระบบระบบอุดมศึกษาหรือว่ามหาวิทยาลัยต่อไปครับก็คือคณิตศาสตร์นะครับคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์สังคมภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ นี่ก็อยากจะให้เพิ่มเติมเนื้อหาที่ว่านี้เพิ่มเติมเข้าไปด้วยครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็นเว็บไซต์ชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์เลิร์นนิง ดอท โอ อาร์ จี นะครับ ทีนี้นักข่าวเองเข้าไปสอบถามทางด้านผู้เรียนที่นี่ครับนางสาว เบญญาภายะเคหังหรือว่าน้องหญิงอายุสิบห้าปีนะฮะนี่ฮะน้องคนนี้ครับอายุสิบห้าปี เป็นนักเรียนชั้นม สี่ทับสิบหกโรงเรียนสารคามพิทยาคมนะครับ จังหวัดมหาสารคาม น้องหญิงเองก็บอกว่าชอบเข้าไปดูที่เว็บไซต์ที่คุณนพพรแนะนำเมื่อสักครู่นี่แหละนะครับในหมวดเว็บไซต์ทัศนศึกษาเป็นอย่างมากล่าสุดนี้ได้เข้าไปดูเรื่องของพิพิธภัณฑ์วาติกันนะครับก็คือวาติกันมิวเซียมของประเทศอิตาลีเพราะว่าเป็นสถานที่ตัวเองไม่เคยไป และก็สามารถเข้าไปดูได้ตามใจชอบเหมือนไปเดินดูในสถานที่จริงเลยนะครับแล้วก็มีข้อมูลให้ศึกษาครบถ้วนส่วนใหญ่จะใช้ในช่วงเช้าเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งตอนเย็นอีกก็ประมาณ สอง ถึงสาม ชั่วโมง เพราะว่าช่วงนี้ติดสถานการณ์โควิดจึงไม่สามารถไปไหนได้นะครับ เนื้อหาที่จัดให้ก็น่าสนใจมาก ถ้าเผื่อเข้าไปดูแล้วจะไม่มีคำว่าเบื่อ แต่ว่าตื่นเต้นแทน ตื่นเต้นที่จะได้เรียนรู้อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆที่ฟังรายการนี้หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่รับฟังรายการนี้ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ให้บอกลูกหลานครับเข้าไปใช้บริการเพราะว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์ได้ท่องเที่ยวและยังสามารถนำเข้ามาปรับใช้ในเรื่องของกระบวนการเรียนการสอนของโรงเรียนได้อีกต่างหากด้วยนี่น้องหญิงเขาว่านะครับนั่นคือฝ่ายหญิง ทีนี้ในทางด้านฝ่ายชายทีนี้ครับ ถ่ายฝ่ายชายนะครับ อันนี้เป็นนักเรียนชายนะฮะ อ่าหน้าตาหวานเชียว ก็คือเด็กชายสุภกฤษทักสูงครับน้องทิวอายุสิบห้าปีเหมือนกันอยู่ที่ม สี่เหมือนกันโรงเรียนสารคามพิทยาคม ก็บอกว่าตนเองนี่ชอบวิชาวิทยาศาสตร์และก็เลขคณิตมากอันนี้เป็นโรคภูมิแพ้ของเด็กส่วนใหญ่นะฮะ ส่วนใหญ่นี้เด็กไทยเราจะเป็นโรคภูมิแพ้แพ้วิชาคณิตศาสตร์และก็วิทยาศาสตร์แต่คนนี้ปรากฏว่าถูกโฉลกครับ ดังนั้นส่วนใหญ่จะเข้าไปดูเว็บไซต์เกี่ยวกับการทดลองวิทยาศาสตร์และก็คณิตศาสตร์เพื่อดูผลงานเก่าๆที่มีผู้คนทำเอาไว้และก็จะได้เก็บไว้เป็นข้อมูลหรือว่าตัวอย่างสำหรับตัวเองในอนาคต โดยใช้เวลานี้เข้าไปดูที่เว็บไซต์ ไทยแลนด์เลิร์นนิง ดอท โอ อาร์ จี ก็ดูวันละครึ่งชั่วโมง ช่วงตอนเย็นหลังทำการบ้าน นอกจากนี้ก็เข้าไปดูเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับการประยุกต์ใช้ต่อและก็การเล่นเกมฝึกสมองบ้างเล็กน้อย ในอนาคต ถ้าเผื่อไม่งอนะครับในอนาคตถ้าเผื่อไม่งอมีความฝันอยากเป็นคุณหมอ เพราะว่าอยากดูแลผู้ป่วยโอ้เป็นจิตอาสาจริงๆเลยครับ ก็เหมือนกับผมที่ได้ทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะครับนี่ผู้ที่ใฝ่ฝันเป็นหมอนะครับอยากดูแลผู้ป่วยครับ สำหรับผู้ที่สนใจต้องการความต่อเนื่องด้านการศึกษาครับได้รับประสบการณ์ใหม่ๆในห้องเรียนและก็นอกห้องเรียนนะครับ ที่สำคัญนี้เป็นตัวช่วยในการศึกษาได้ตลอดชีวิตสามารถคลิกเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์นะครับ ไทยแลนด์เลิร์นนิง ดอท โอ อาร์ จี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองดูนะฮะ ผมจะลองดูว่า ถ้าเผื่อเข้าไปดูแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะจะทดลองดูฮะ ว่าจะสามารถเข้าไปดูและจะเกิดอะไรขึ้นกับเว็บไซต์นี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้เห็นตัวจริงเสียงจริงเลยฮะ แต่ว่าพอเข้าไปดูเว็บไซต์แล้วไม่ใช่เว็บเว็บโป้นะเดี๋ยวยุ่งเลยนะฮะนะฮะ อ่าเดี๋ยวลองดูซิ อ่า ทีนี้เราก็ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะฮะพาไปชมเลยครับ ว่าเว็บนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะ นี่ฮะ พอเข้ามาที่เว็บนะฮะก็จะบอกว่าเป็น Thailand Learning ครับ Thailand Learning ยิ่งเรียนยิ่งรู้แหล่งเรียนรู้ทางการศึกษาสำหรับพัฒนาเยาวชนไทยให้มีโอกาสเรียนรู้อย่างต่อเนื่องในสภาวะโควิด สิบเก้า นะครับนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับเราก็คลิกไปที่ เริ่มเรียนรู้นะครับก็จะมีหัวข้อเรียนรู้ทัศนศึกษานะครับเครื่องมือนะครับและก็เลือกวิชาที่สนใจเลือกได้มากกว่าหนึ่งวิชามีคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษภาษาต่างประเทศที่สองภาษาไทยสังคมศึกษาและวัฒนธรรมศิลปะดนตรีการงานอาชีพและเทคโนโลยีสุขศึกษาพละศึกษาความรู้ทั่วไปครับ และก็มีรูปแบบของการเรียนมีรู้มีเรื่องของชั้นเรียนอ่าทีนี้เราลองเข้าไปดูนะฮะว่าถ้าเผื่อเป็นอ้าวสนใจเรื่องของน้องเขาเมื่อสักครู่นี้สนใจเรื่องของคณิตศาสตร์ดูไปสิ คณิตศาสตร์ครับก็มี Math and Science ครับนะมีให้เลือกถึง สี่สิบสอง รายการครับวิชาคณิตศาสตร์ครับ แล้วก็มีคำว่ารูปแบบการเรียนรู้ด้วยลองคลิกดูซิว่ารูปแบบการเรียนรู้ เรียนรู้ผ่านการอ่านอ่าเรียนรู้ผ่านการดูเรียนรู้ผ่านการฟังเรียนรู้ผ่านแบบฝึกหัดเรียนรู้ผ่านการพูดคุยเรียนรู้แบบ ตอบโต้เรียนรู้ผ่านเกมครับ แล้วก็มีห้องสมุดออนไลน์ อีบุ๊ก ให้ดาวน์โหลดฟรีด้วยเดี๋ยวเราลองไปดูนะฮะการเรียนรู้ฝ่ายผ่านการดูว่าเป็นยังไงครับ ผ่านการดูนะฮะ ผ่านการดูนี่ก็จะมีเรื่องราวของ True ปลูกปัญญานะครับ มีเรื่องของ อี ดี ที วี มี Outschool ลองดูแบบ Outschool ดูสิ พาผู้ฟังชมเลยครับผม ตอนนี้กำลัง loading อ่าตอนนี้เป็นการ การเรียนรู้แบบ เป็นนี้เป็นรูปแบบนะฮะ Where Kids Love Learning นะครับอ่าเราไปดูกันครับ มี Grandmaster Chess Course for Older Kids นะฮะอันนี้เป็นการเรียนรู้แบบผู้ใหญ่นะฮะ ก็เข้าไปเรียนรู้ได้ มี คลาสนี้ก็ อยู่ประมาณ โอ้ เขาก็จะไล่ไปเรื่อยเลยทีนี้ครับผม อันนี้เป็นของต่างประเทศเลยนะฮะ มีของต่างประเทศด้วยนะฮะ มีตั้งแต่ อายุ สิบสอง ปีถึง สิบเจ็ด ปีอ้าวเวรกรรมทีนี้ครับ มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ สิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อ ต่อวีคครับอ้าวเวรกรรมงั้นเราถอยดีกว่าครับผมมีค่าใช้จ่ายด้วย งั้นไปดูของฟรีดีกว่านะฮะไปดูของฟรีครับ ของฟรีนี่คือ อ่าไปดูของฟรีนี่ทรูปัญญาดูสิของฟรี ครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะฮะ แต่ว่าไม่ได้เป็นรายวิเป็นรายวิชาจริงแต่ว่าพอคลิกเข้าไปแล้วครับเจอปัญหาบ้างครับ อ่ะนี่ก็ลองดูนะฮะกับเรื่องราวของทางด้านเว็บไซต์ครับนะฮะซึ่งเขาก็พยายามที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหา เรื่องของ ผลกระทบนะลดผลกระทบจากการศึกษาทางด้านออนไลน์นะครับซึ่งทำให้คนนี้ออกนอกระบบที่ว่านี้ครับนะฮะ ไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีนี้ครับถ้าเผื่อใครที่ทำงานมาจนเกษียณนะครับแล้วต้องการที่จะหาบ้านเป็นของตัวเองอยู่ในตัวเมืองนะครับแนะนำไปที่เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองครับ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารนะครับท่านสามารถที่จะ เข้าไปเลือกชมเลือกซื้อได้ครับผมนะฮะ อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้านี่ตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญครับ เป็นบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านนะครับวงกบประตูนี้ใช้ไม้แคนและก็รวมถึง เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ว่ามีการตอกเสาเข็มทุกหลังครับ และก็มีตอนนี้มีความก้าวหน้าในการก่อสร้างไปแล้ว หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายในโครงการเองก็มีสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับสุขภาพซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศชุดซิงค์ครัวเครื่องปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพครับ แล้วก็ท่านสามารถที่จะเข้าไปดูตัวอย่างของโครงการได้นะครับซอยรุ่งโรจน์ติดต่อหาคุณสุนันท์ครับหมายเลขโทรศัพท์นะฮะก็คือ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า บ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านก่อสร้างด้วยวัสดุคุณภาพจาก เอส ซี จี ครับ เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองนะครับตอนนี้มีความคืบหน้า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่ทางด้านอิซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Hover แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันครับ เพราะว่าตอนนี้เขามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ภาษานักเลงรถเขาเรียกว่าเป็น Major Change นะครับ Major Change คือเปลี่ยนทั้งภายนอกภายในและก็ตัวเครื่องยนต์ด้วย ภายนอกนี้รอล่ำครับดูดีมากครับส่วนภายในก็ฮารุฮารา ประหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดานประหนึ่งว่าเป็นรถ เอส ยู วี แต่ว่านี่คือรถกระบะนะครับมีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูกระบะยกสูงและก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross มีทั้งเกียร์ธรรมดาหกสปีดและก็เกียร์ออโต้หกสปีดให้คุณเลือกครับ ไม่พอนะครับตอนนี้เขามีการเติมเต็ม นำเอา All New Mu X ตัวใหม่ครับ ซึ่งเป็นรถ เอ็ม พี วี นะครับออกแบบโดยคนไทยเรา มีให้เลือกถึงหกเฉดสีด้วยกันทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Hover ให้คุณเลือกซื้อเลือกขับได้ แล้วก็ตัวท็อปนะครับ ให้ออปชั่นมากกว่า <coughs> แต่ว่าราคาเข้าถึงง่ายกว่าครับ ตัวท็อปนี้ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ในในขณะที่คู่แข่งนะครับราคาล้านเจ็ดแสนล้านแปดแสนแต่ว่า All New Mu X ตัวใหม่ตัวท็อปเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับเป็นราคาที่คุณเข้าถึงได้ง่ายในออปชันที่มากกว่าก็เลยส่งผลทำให้ตอนนี้ All New Mu X ตัวใหม่กลายเป็นรถ เอ็ม พี วี ที่ ยอดขายนะครับอยู่อันดับหนึ่งของประเทศไทยตอนนี้ครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้นะครับทั้งอิซูซุตังปักภาคอีสานวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับขอบคุณทุกคนถ้าเผื่อใครที่จะไปใช้บริ